สวัสดีครับ ช่อง YouTube พี่น้อง อดุล Channel ฉัน Channel มาพบกันพี่น้อง ช่องไม้พี่น้อง เปิดช่องไม้มาอีก ไก่นมพี่น้อง เปิดแบง นมนม เจ็ดเดือน แปดเดือนแล้วพี่น้อง ตอนนี้สองกิโลหนึ่งที่ได้อยู่สองสี่ขึ้นพี่น้อง มาล่อพี่น้อง พ่อเป็นมาล่อแม่เป็นลูกอยู่ จึงชวนจะมันลูกพี่น้องมันได้ชิก เหลือตัวเดียวพี่น้องหมูคนแบงเบิดล่ะ ให้มักเหรียญร้อยหน่อยๆสองสี่ขึ้นพี่น้อง สองสี่ขึ้นสองสี่ลง จับสิออกคือพม่าออกสิออกลอยๆจังหน่อยพี่น้องงามเบิด หน้าตา ไปเหรียญลอยหน่อยพี่น้อง หน่อยไปหน่อย เปิดแบงทุกโต๊ะพี่น้องบ่มีกักบ่มีเก็บ เปิดแบง หุ่นก็มีพี่น้องพามาเบิ่งข้างใน ช่ำใบตัวนึง ตอนนี้ก็เช็คมาแล้วพี่น้องกระทบตาหน่อยหนึงเลือดเข้าตาพอตาจะสิหาย ตอนนี้แต่ว่า เช็คครั้งแรกถือว่าใส่ได้เลย แข็งดีบ่แข็ง เป็นออกนางงอนงอน เช็คก็ไกล ลูกชายเขา ไก่ตัวนี้ประมาณสิบสองเดือน ไก่ใหม่ท่านเฮ็ดท่านได้ทำเนื้อทำตัวดีปานใด เช็คเบอร์แข็งเลยซิแข็ง กีฬาบ่ใครหลายแต่ว่าบ่แข็งตัว ตัวนี้สาขาวก็สิหายแล้วพี่น้อง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องก็สิเต็มร้อยแล้ว เนี่ยทำตัวไว้พี่น้อง เป็นนมก็มี เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้อง แบ่งออกไป รุ่นน้อยๆนี่ก็แบ่งออกไป พี่น้องเพิ่น ทางมุกดาหารมันว่า เบอร์แข็งดีอยู่พี่น้องแข็งดีอยู่ ตีแต่หูตีแต่ตา ตัวหน่อยมันนี่มาออกสีเหลี่ยมๆนิดหน่อยตีหูตีตาออกมา เหลือซ้ำนี่เหรอพี่น้องไก่ ตัวกัดพานกันยังมันมีเด้อพี่น้องตัวนี้แค่ สองตัวนี้ทำเนื้อทำตัวไว้ สองตัวนี้ถ้าเราใจกะพัก นี่ไก่นมพี่น้อง สี่ตัวเหลืออยู่สี่ตัวไก่สุด แบ่งไปแบ่งไปเรื่อยๆเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง สนใจกะ มามาพี่น้อง แบ่งทุกตัว กำลังเริ่มดี ปอไก่นม มันได้สูดี กระดูกโครงสร้างง่ายสุด ตัวนี้ซ้ำไว้อยู่ให้พี่น้อง เอาไว้ นะมันบ่ค่อยมีผลแล้วมันเป็นหน้าหนาวแล้วมันซ้ำไว้ เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องตัวซ้ำไว้นี่ตัวซ้ำไว้สองตัวไก่นม ตัวนี้ก็ เช็คแล้วถือว่าผ่านแล้ว ถือว่าผ่านเช็คก็ไก่อายุเขา หาคู่ปั๊มยากกว่า ร้อยมันเนี่ยสองแปดสองเก้า เริ่ม พวกนี้ก็เริ่มเริ่มบ้าแล้วครับ นี่ไปซ้ำซ้ำไก่ ส่งทุกส่งไม่ไปอีกช่องนึงพี่น้อง นี่ไก่ พี่น้องเด้อซ้ำนี่ล่ะ ลูกตัวนี้ก็ใหญ่เด้อพี่น้องลูก มารอตัวนี้เริ่มใหญ่ละ เริ่มไหวละ